สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับสูตรคำนวณนะคะ ปักหลัก 10 บนนะคะ หวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 1 เดือน 12 ปี 64 นะคะ หรือว่าวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ กับสูตรคำนวณนะคะ 10 บนนะคะ ปักหลัก 10 บน เลขคงที่ของเราก็ยังเป็นที่ 02142 นะคะ ก่อนที่เราจะไปรอลุ้นในงวดวันที่ 1 นะคะ เราก็มาคำนวณไปพร้อมๆ กันนะคะ ว่าเลขคงที่ของเรายังเดินดีต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ เลขคงที่ 0 บวก 2 บวก 1 บวก 4 บวก แล้วก็ 2 บวกนะคะ เลขคงที่ 0 บวกกับหลัก 10 นะคะ 0 บวกหลัก 10 นะคะ 0 บวก 2 เท่ากับ 2 2 บวกกับเลขคงที่ 2 2 บวก 2 เท่ากับ 4 4 บวกเลขคงที่ 1 1 บวก 4 เท่ากับ 5 นะคะ 5 บวกกับเลขคงที่อีก 4 5 บวก 4 เท่ากับ 9 9 บวกกับเลขคงที่อีก 2 นะคะ 9 บวก 2 เท่ากับ 11 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ปักหลัก 10 บนนะคะ ก็จะมี 2 4 5 9 แล้วก็ 1 นะคะ มาดูที่งวดวันที่ 19 เดือน 11 ปี 64 นะคะ 10 บนเรานะคะ ก็จะเป็น 1 นะคะ ก็ติดมานะคะ งวดนี้ ก็ไปต่อที่งวดวันที่ 19 กันเลยนะคะ เลขคงที่ 0 บวก 2 บวก 1 บวก 4 บวก แล้วก็ 2 บวก เลขคงที่ 0 บวกกับหลัก 10 นะคะ 0 บวก 1 เท่ากับ 1 1 บวกกับเลขคงที่อีก 2 1 บวก 2 เท่ากับ 3 3 บวกกับเลขคงที่อีก 1 3 บวก 1 เท่ากับ 4 4 บวกกับเลขคงที่อีก 4 นะคะ 4 บวก 4 เท่ากับ 8 8 บวกกับเลขคงที่อีก 2 นะคะ 8 บวก 2 เท่ากับ 10 ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวก็คือ 0 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ปักหลัก 10 บนนะคะ ก็จะมี 1 3 4 8 แล้วก็ 0 นะคะ ก็มาดูที่งวดวันที่ 22 เดือน 11 ปี 64 นะคะ แนวทางออก 372915 372915 นะคะ 10 บนก็คือ 1 นะคะ 10 บนก็ติด 1 มานะคะ งวดนี้ก็ถูกนะคะ ก็ไปต่อที่งวดวันที่ 22 กันต่อเลยนะคะ เลขคงที่ 0 บวก 2 บวก 1 บวก 4 บวก แล้วก็ 2 บวกนะคะ เลขคงที่ 0 บวกกับหลัก 10 นะคะ 0 บวก 1 เท่ากับ 1 1 บวกกับเลขคงที่ 3 1 บวก 2 นะคะ เลขคงที่ 2 2 บวก 1 เท่ากับ 3 3 บวกกับเลขคงที่อีก 1 3 บวก 1 เท่ากับ 4 4 บวกกับเลขคงที่อีก 4 นะคะ 4 บวก 4 เท่ากับ 8 นะคะ 8 บวกกับเลขคงที่อีก 2 8 บวก 2 เท่ากับ 10 ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวนะคะ ก็คือ 0 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ 10 บนนะคะ ก็จะมี 1 3 4 8 แล้วก็ 0 นะคะ ก็มาดูที่งวดวันที่ 24 นะคะ แนวทางออกนะคะ 642801 642801 นะคะ 10 บนก็คือ 0 นั่นเองนะคะ 0 นะคะ ก็ไม่ได้มาแค่นั้นนะคะ บนมาหมดเลยนะคะ ทั้ง 8 ทั้ง 0 ทั้ง 1 นะคะ ถ้างวดไหนโชคดีก็ได้ทุกตัวนะคะ แต่เราเน้นที่ปักหลัก 10 นะคะ หลัก 10 บนนะคะ ก็คือ 0 วันนี้ก็ถูกนะคะ สูตรก็คือสูตรนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ไปต่อที่งวดวันที่ 24 กันต่อเลยนะคะ เลขคงที่ 0 บวก 2 บวก 1 บวก 4 บวก แล้วก็ 2 บวกนะคะ เลขคงที่ 0 บวกกับหลัก 10 นะคะ 0 บวก 0 เท่ากับ 0 0 บวกกับเลขคงที่อีก 2 นะคะ 0 บวก 2 เท่ากับ 2 2 บวกกับเลขคงที่อีก 1 2 บวก 1 2 บวก 1 เท่ากับ 3 3 บวกกับเลขคงที่อีก 4 นะคะ 3 บวก 4 เท่ากับ 7 นะคะ 7 บวกกับเลขคงที่อีก 2 7 บวก 2 2 บวก 7 เท่ากับ 9 ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ปักหลัก 10 บนนะคะ ก็จะมี 0 2 3 7 แล้วก็ 9 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ มาดูที่งวดวันที่ 26 เดือน 11 ปี 64 นะคะ แนวทางออก 026874 0 2 6 8 7 4 นะคะ 10 บนก็คือ 7 นั่นเองนะคะ 7 เราก็มานะคะ งวดนี้ก็ถูกนะคะ สำหรับปักหลัก 10 บนนะคะ ตั้งแต่ลงให้มายังไม่หลุดนะคะ แต่ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ถ้าหลุดทุกสูตรนะคะ ทุกสูตรเลย ถ้าหลุดเกิน 3 งวด แอดก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่ทันทีนะคะ ก็ต้องคอยติดตามรับชมกันทุกๆงวดนะคะ เดี๋ยวจะตามไม่ทันนะคะ งวดวันที่ 26 เดือน 11 นะคะ เลขคงที่ 0 บวก 2 บวก 1 บวก 4 บวก แล้วก็ 2 บวกนะคะ เลขคงที่ 0 บวกกับหลัก 10 นะคะ 0 บวก 7 เท่ากับ 7 7 บวกกับหลัก 7 บวกกับเลขคงที่ 2 2 บวก 7 เท่ากับ 9 9 บวกกับเลขคงที่อีก 1 นะคะ 9 บวก 1 เท่ากับ 10 ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวนะคะ ก็คือ 0 0 บวกกับเลขคงที่อีก 4 นะคะ 0 บวก 4 เท่ากับ 4 4 บวกกับเลขคงที่อีก 2 4 บวก 2 เท่ากับ 6 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ก็จะมี 7 นะคะ 10 บนนะคะ 9 0 4 แล้วก็ 6 นะคะ มาดูผลลัพธ์ในงวดวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 นะคะ แนวทางออก 671 400 671 400 นะคะ 10 บนก็คือ 0 นั่นเองนะคะ ก็มานะคะ งวดนี้บนมาหมดเลยนะคะ มีทั้ง 4 มีทั้ง 0 เพียงแต่ว่า 0 มา 2 รอบนะคะ งวดนี้ก็ถูกนะคะ 7 7 งวด 8 9 10 ก็น่าจะ 10 งวดแล้วนะคะ วันที่ 26 ที่ลงให้ไปนะคะ ก็เพราะว่าวันที่ 19 นี่ 7 งวด 8 9 10 10 งวดพอดีนะคะ สำหรับ 10 บนนะคะ ก็ไปต่อที่งวดวันที่ 29 นะคะ เพื่อที่จะรอผลในงวดวันที่ 1 ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ เลขคงที่ 0 บวก 2 บวก 1 บวก 4 บวก แล้วก็ 2 บวกนะคะ เลขคงที่ 0 บวกกับหลัก 10 นะคะ 0 บวก 0 เท่ากับ 0 0 บวกกับหลัก เลขคงที่ 2 0บวก2เท่ากับ 2 2บวกกับเลขคงที่ 1 2บวก1เท่ากับ 3 3บวกกับเลขคงที่อีก 4นะคะ3บวก4เท่ากับ 7 7บวกกับเลขคงที่ 2 7บวก2เท่ากับ 9นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ก็จะมี 0 2 3 7 แล้วก็ 9 นะคะ ก็รอลุ้นรอชมในงวดวันที่ 12 ปี 64 นะคะ ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการคำนวณสูตรแนวทางนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับสูตรใหม่ๆนะคะ ที่พี่น้อง FC เราขอมานะคะ สูตรยังไม่คงที่นะคะสำหรับหลักหน่วยบนเนาะก็รอก่อนนะคะ ถ้าคงที่เมื่อไหร่แอดจะลงทยอยลงให้นะคะ ตอนนี้ก็ลองสูตรอยู่ยังไม่คงที่นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมีสูตรของไทยมาลงให้ด้วยนะคะ ก็ลงให้คล้ายๆกับสูตรลาวนี่แหละ กำลังลองสูตรอยู่นะคะ ถ้าคงที่แล้วก็จะทยอยลงให้แต่ละสูตรนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ